มาแล้วครับขบวนแห่ครับ มาเอาบุญนำกันเด้อครับผม โอ้ยน่ารักมากครับผม น้องช้าง โรงเรียนอนุบาลช้างโขลงนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family สีทับไทยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ช้างของเรานะคะสองเชือกนะคะ เดินทางมาถึงวัดป่าหนองพยอมแล้วนะคะ ค่ะ โดยมีเจ้า สีดอสิริมงคลนะคะ แล้วก็เจ้าพลายงามนะคะ นี่ค่ะ สีดอสิริมงคล ต่อไปก็จะเป็นคิวของเจ้าพลายงามนะคะ น้องฟูจิเป็นควานนะคะอันนี้ อืมเดอะแก๊งก็มาถึงแล้วนะคะ กำลังจะอาบน้ำแต่งตัวนะคะ นู่นค่ะเดอะแก๊งอยู่ทางโน้นนะคะ มาชมลีลาเจ้าพลายงามลงรถนะคะ อืมดูพลายงามนะคะ โอ้เก่งมากเลย เอ้า โอ้เก่งมากเลยนะคะ เจ้าพลายงาม ลงโดยไม่ต้องใช้เก้าอี้นะคะ เก่งมากนะคะ ใส่ชุดไหมคุณพ่อ ฮะ
ครับ สวัสดีครับผม อยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับ วันนี้พาช้าง มารับบุญนะครับผม ฮะ เออไปไปไป ไปเลย สองหนุ่มครับวันนี้ พลายงาม สิริมงคลนะครับผม มาคู่กันนะครับวันนี้นะครับ โอ้วันนี้ ยกทัพอ่า นักเรียนอนุบาลช้างโขลงนะครับวันนี้มา
สิบมัดเหลือเก้าเซเว่นแตกออกมาเก้า
มามอบ คะแนนนะครับผม
เพราะว่าเอามากินแล้วมัดหนึ่ง
มอบคะแนนให้กับ ทาง
เออนั่นแหละพี่บัวกินเลยนะเอฟซีมันสั่งให้แล้ว
วัดป่าหนองพยอมนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้าง ห้องสุขานะครับผมวันนี้นะครับ
ไปมองไหนกับซอยมองนั้นราคามาเหลืออีกจักน้อยเนาะ
พวกเราก็ พาช้างมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ รับน้องๆนักเรียนนะครับผม
พี่ไปนับเหลือกี่มัด
ที่มาวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะนับอีกสองมัด
แต่งตัวกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้
ตู้แล้วก็ขายแล้ว
โอ้
โอ้นับ บอนั่งรับขายไว้หมดแล้ว สิบสองมัดแล้วแหม เจ้าของบ้านค่ะเอียงว่าท่านตามว่าท่านบ้านบ่หูเรื่อง นั่งขายหมดแล้วเหลืออีกจังมัดนะเบิ้งเซเว่น โอ้เกี่ยวเกี่ยวอ้อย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 เมลี่อ้อยเกี่ยวผาโอ้ออกแล้วมันเป็นปัดไปหน้าพอไปแล้วฮะ เหลือแปดมัดค่ะ เอฟ ซี เหลือแปดมัด
บัวบานครับ อ้าวบัวบานขึ้นรถใหม่มาบ่ ฮะ
บอบอขึ้นไปกับน้องดาว
ขึ้นมากับดาวบ่
ครับ
โอ้รถใหม่ยังไม่เสร็จนะครับ จานเสือ บัวบาน มาในชุดเขียวนะครับวันนี้ ชุดสีส้มที่เห็นก็คือน้อง อุ้มบุญนะครับ ว้าวสุดยอดเลยวันนี้
ทำไมเดี๋ยวมาต่อเอง
ฮะ
ต่อเองเลย
ต่อเอง
งามเลยล่ะ
ฮะ
ยังงามเลยนะ
ไปเบิ้งวะ
มินิมัมเต็มลำเลยนะ
เต็มลำเลยเหรอ ทางคุณกับเฮ็ดงามกันเลย
แม่อยู่แต่ว่าคำต่อแบบนี้กับโอ้แม่สิหาแสนบ่ มันว่าล้านอ่ะนะ
อืม เอามาแล้วครับผม นำโดย เด็กนักเรียนอนุบาลช้างโขลงนะครับวันนี้ มามอบคะแนนนะครับ สมทบทุนสร้าง สุขานะครับผมให้กับทางวัดป่าหนองพยอมนะฮะ
อะไรก็เอ้าทำไมเหลืออีกเยอะเอาให้บัวหน่อย
โดยมีช้าง ทีมงานหนุ่มเสกนะครับอยู่ข้างหลังนะครับผม ไปแล้วครับยาวไปแล้ว รายงามของเราก็มานะครับ สิริมงคล ไปแล้วครับขบวนช้างนะครับผม ทีมงานหนุ่มเสกนะครับต้อนรับ ทีมงานช้างจาก
แค่เขียนแอลเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อนุบาลช้างโขลงนะครับผมวันนี้
กำนันเตีย
มารับบุญนะครับผม
กำนันกำนันพริก
คะแนนนะครับที่ นำมามอบให้กับทางวัดป่าหนองพยอมนะครับผม
พ่อ พ่อเล่นน่ะพ่อพริกก็ดี
<laughs> ฮะ ที่ห้า สิบเจ็ดปี มาแล้วครับ ขบวนแห่ครับผม ขบวนแห่แบบน่ารักน่ารักนะครับ สนุกใหญ่แล้วครับ มาแล้วครับขบวนแห่ครับ มาเอาบุญนำกันเด้อครับผม โอ้ยน่ารักมากครับผม น้องช้าง โรงเรียนอนุบาลช้างโขลงนะครับ ตามหลังโดย ช้างใหญ่นะครับผม ทีมงานช้างพลาย โอ้อาจารย์เล็กขี่ช้างได้แล้วครับตอนนี้ ตามมาด้วยพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ สีดอสิริมงคล พลายงามนะครับผม เป็นขบวนแห่ที่น่ารักมากครับผมและสวยงามนะครับ มีการถือกระเช้าด้วยนะครับผม พลายทองคำพลายขวัญเมือง พลายทองเงิน สิริมงคลครับ อ้าวช่วงวันนี้สุดหรอ อ๋อ เอาบุญครับเอาบุญครับ มาแล้วครับผม สวยงามครับเป็นขบวนแห่ที่สวยงามครับผม ไปแล้วครับ โอ้ ครับตอนนี้ก็ ครบสามรอบแล้วนะครับผม ลำดับต่อไปนี้ก็จะมีการ มอบกระเช้านะครับคะแนน ให้กับ คุณพ่อเหมานะครับผม เนี่ยครับ น้องช้างเตรียมรอมอบแล้วนะครับ ชมช้างครับวันนี้รอๆครับ อ่าเห็นไหมครับ เอาไปห้อยไว้ในงานเลยครับ มอบถวายนะครับถวายคะแนนนะครับผม น้องช้างมอบคะแนนนะครับ
ข้างในเราก็จะไปถวาย
ครับตอนนี้ก็ น้องช้างเดอะแก๊งนะครับก็ได้มอบคะแนนถวายให้กับ ทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ พี่น้องควานช้างก็จะได้เข้าไป รับศีลรับพรข้างในวัดนะครับผม กราบอนุโมทนาสาธุบุญ ด้วยกันนะครับ
ผู้จักซื้อผู้เดียวเลยแหละ ไปมาหากันอยู่ ฮะ มักกะทายกเลย นี่มายังไงถอยถอยกลับไปที่โรงก่อน รับศีลรับพรก่อน
เอาละครับพลายงามจัดแล้ว
แบบนี้ผู้ดูแล ช้างของเราก็จะมีที่ ผู้ดูแล
ก็นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับงานบุญวันนี้นะครับ ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวช้าง ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ